สำหรับใครที่ต้องเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าใช้รถตลอดเวลา แนะนำให้มีตัวนี้ติดไว้ใช้กันเลยครับสำหรับตัวนี้คือแบตเตอรี่จั้มสตาร์ทของ LONAISCI 4 in 1 ที่มีฟังก์ชันการใช้งานมาแบบครบจบในตัวเดียวเลยครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ก็จะมีสายเติมลมยาง พร้อมจุกเปลี่ยนหัว สายคีบจัมแบตพร้อมใช้งาน และสุดท้ายก็สายชาร์จครับ ซึ่งตัวนี้พอเราเปิดเครื่องมาเขาก็จะมีหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยครับ แต่หน้าจอที่แสดงก็จะเป็นการเติมลมอุปกรณ์ต่างๆครับ โดยที่จะมีรูปแบตเตอรี่อยู่ทางด้านขวานี้ครับ และเขาก็จะมีรูปประกอบการใช้งานมาให้ดูด้วยครับ ว่าแต่ละค่านั้นเหมาะกับการเติมลมแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน หรือลูกบอล ก็สามารถใช้เติมได้หมดครับ และที่ด้านล่างตัวเครื่องเขาจะมีไฟฉุกเฉินมาให้เราใช้งานด้วยครับ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ไฟได้ 3 แบบกันเลยทีเดียว และเวลาที่เรานำไปใช้งานจัมสตาร์ทก็ไม่ยากครับ ให้เราหนีบสายจัมกับแบตแบบนี้ และจากนั้นก็เปิดเครื่อง เท่านี้เราก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วครับ และสำหรับการใช้เติมลมยาง ผมขอบอกเลยครับว่าตัวนี้เขาใช้งานได้อย่างดีแน่นอน เพราะผมสามารถใช้สูบลมยางรถของผมด้วยแรงอัดที่ 2 บาร์ได้อย่างง่ายดาย แถมตัวเครื่องเขาก็ตัดการทำงานให้เองอัตโนมัติ เมื่อแรงดันลมถึงจุดที่เราตั้งไว้นั่นเองครับ ก็เป็นเครื่องจัมสตาร์ทที่ใช้งานง่าย ผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้สบายเลยครับ ใครสนใจสั่งซื้อพิกัดตะกร้าด้านล่างเลยครับ